ครับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี วัดสุขุทุกคนเนาะ วันนี้มาพบกับพ่อกับสาวทองอยู่ เพื่อนน้องวิวรี่ป้าตู้ไปตองก็จะกินบ่ ไปสิได้แท้ บ่ตะกี้ฮาว่ามันบ่ได้เหลือได้ หักไม่ไม่ตู้ ต้มกินอยู่บ่ตู้นี่ คือยังหลายแท้ อ๋อหมากชมพู่กำลังเป็นนะนี่ ผูกมันไว้ติ หมักนาวคือดกใช่ปะ หมักนาว หมักนาวเพื่อนบอกเตรียงทอง ดกอยู่เนาะหมักนาว หมักนาวสีเห็นปะ ไปมาหาน้องวิวน้องวิวไปน้ำประตูแล้ว น้องวิวประดินบุญน้ำประตู สิมาเบิ่งตาลูกสาวข่อย ไปน้ำประตูแหละ สมพู่เพิ่นนี่ก็ได้ มื้อนี้เย็นเนาะมื้อนี้เนาะ หิวสมหิวแซวมาแต่ใช่
สบายดีพ่อพี่น้อง
สบายดี ลูกบ่อยู่เลยเฮ็ดหิวสมหิวแซว
นี่เราธรรมดาเนาะลูกอยู่แล้วมันมีเวลากินดิอ่า
แม่นจ้ะ
ว่าไปแล้วก็อยู่อยู่แล้วก็ แม่น้องเชื่อนอน
ข้างนั้นคือว่าตามเขาปุ้นเขาปิดข้างนั้น
แม่ แม่น้องเชื่อนอนด้วยอยู่ อะไรกินจบ
กินลูกม่วง มาหาน้องวิวรี่น้องวิวรี่ก็ไปป่าเลย
ไปบุญ
เห็ดตาตุบตุบ
ข้าวแล้ว
ใจบ่ได้ว่าสิปอกแบบว่าเพื่อแพ้คนอื่นบ่
เห็นว่าเห็นมาบุอย่างเนาะโอ้ยพี่น้อง
เออ เฮ็ดบาดเฮ็ดเอายิ้มเดียว โพดโพ
แต่มันจะจับแหะเราดอกให้หลอกเขียวจะรุดนะ
อืมแล้วเราปาดคือเขายังกินบ่ได้อยู่
เห็นปะ
อืมปลาแหลกบ่แซ่บ
บ่จับแล้วไปเลยอันไม่ตู้ซื้อมาต้มเลย
บ่มันชม
แม่น ที่เราซื้อมา
มันไม่ปลาแหลกกินกับม่วงเนาะ
ซื้อบ่ไปกินได้
มา มา
สงสารนี่เนาะ ไปใจบ่ไปบ่
ไปอ่ะ
ไปละ ขี่รถเอา
อืม เอาให้เราไปก่อน กินม่วงเด้อ วันน้อยเห็นยัง
จะ อืม
คือว่าไปของเพื่อ
ไปไปหน้าบ่ หอนเนาะ มีลมอยู่แต่ก็หอน
มื้อนี้ยังใครอยู่ได้มื้อนี้เนาะ
แน่นอนในเฮือนก็ก็ไปดีให้อยู่
อืม ป้าบุญมาบ้าง
คืนนี้เพิ่นมาได้คืนนี้
บ่
ประมาณหกโมงเจ็ดโมงเด้อ
อืม
เปลี่ยนคิวผัวคิวเมียเพิ่น
อืม
เอาไปพามา
ข่อยโดดบ่ได้มาข่อย
เดี๋ยวว่าไป
เลย บ่ได้โทรหาแล้วเนาะ เอามาแล้ว
เออข่อยอยู่
อืม ก็บอกแล้วว่าข่อยอยู่นี่เออ
บ่บอกบอก
บอก
กลับมาแล้วบ่
บ่ได้ฮู้ซ้ำว่าบุญวาน บ่ได้ห่อข้าวต้ม
เอากระต้มวัน
หาก็ฮู้นะ
ถ่ายนะเลย
ได้ยิน
งานสุดท้ายได้เนาะ
อันสุดท้ายบ่
ได้งานสุดท้ายว่างานสุดท้ายว่ะ
อืม
เปลี่ยนเต็มที่เด้อว่ะ มีเงินป้าคนสวยแล้วว่ะ
มีหยังให้เล่น
ที่เก้าๆแล้วตุกลุกตุกดิกเนี่ย
เต็มที่ก็ได้ให้แล้ว
ฮัลโหล
เต็มเต็มที่เสียเงิน ไปใช้
มาละ ชิมเรื่อง
อืม
อืมอีอ้วนว่าชวนไปดิมากุ้งไก่
เบิ่งสบายใช้ไล่เขาท้อง
เคเค เค อืมอืม
ใช้ไล่เหาะสาบุญมาได้
ว่าสิเพิ่นก็บ่มาละ
แต่บะเรามักเล่นก็เว้าเรา เอาไปบ่ชิพันก็โอ้ยเก่งเกิบแล้ว
แม่น
สาบุญนะ
เตือนฮอดเช้าก็อยากยาแล้วบัด
เฮ้ยบัญชีพันเห็ดคือฮอดผัวเลย สาบุญนะ อย่าไปคิดก็ว่ามันจะเล่น
มือขึ้นปูจ้ะนะ ตอนเบ็ดยังคอยดินได้อยู่
บ่
ลงไงเนี่ย ใส่เนาะ ลูกควันมาน่ะ
อืม
อย่างวะ
เป็นพ่อมวนบ่พ่อหอมปากหอมคอ
แม่
บ่มีไผดอกเล่นจริงจังเดียว เล่นให้เจ้าทุกอืมยัง
เออ
น้ำ
น้ำน้ำม่วงนะ
น้ำ ไปนะ
น้ำเพชร
น้ำเผ็ด ยกไป ต่อยบ่
อืม
เออบ่ได้เห็นมันแต่เหิง เห็นแต่น้อยๆไล่ตีกัน
ทันบ่
เอ้า
ทันบ่
มันเมื่อมันเมื่อเฮือนไม่ตู้กันเด้ไม่ตู้ ไม่ตู้มันน่ะเป็นแม่ของพ่อตู้กัน
อันชื่อยังนะ
ฮะ
ชื่อยังนะไม่ตู้คนตะกี้นะ
ตู้แล้วนะจักจำไม่ได้เลย เราผันหูหนวกเลยตอนนั้นเราซักกันเท่าเนาะ
อืม
ผัดมี
แม่งแม่งยังแบบ
จำนี่แหละจำมีน้ำเพชรนี่แหละเมื่อนำน่ะ
เนาะ
ไล่ตีกู <laughs> เอาเพื่อนไล่ตีอีนี่ไล่
ตาย ตายเนาะ
อันเมื่อนำไม่ตู้มันตะกี้ได้ ไล่ตีอีต้อย เออ เอามันเมื่อตะกี้อัน มันเมื่อนำไม่ตู้นั่นเด้ แม่พอตู้หั่นเด้ เมื่อเฮือนเขาไม่ตู้อีกแล้ว เมื่ออะไรก็ไล่ตีอันน่ะบัดนี้ ไม่ตู้นะพอเราหูหนวกแล้ว เจ้า ช้ำไม่ได้ช้ำเขาน้ำเพชรนี่นะ อะไรตีนะ
มันเป็นสาวจะพ่อเอาผัวได้สำนีนะ
เอาตะกี้มันเห็นกันก็เห็นรับแต่ช่างแต่เชิงนี่หน่อยกี้
แม่แล้วข้าวตะกี้น้ำมากดีแล้วเราไปสั่ง
รับแต่ช่างก็เบะปาก เออไว้ถือกันใด ไรตีแล้ว
กี่บริษัทใช่มาวันหน่อยมาแนวเลย
ชูเฮ็ดหยังแล้วอ่ะเนาะเราเป็นหูหนวกไล่ตีหลานเจ้าอ่ะ เรากะบ่ปากแล้วกะแบบเราหูหนวกนะ
ไอ้ในคอยบ่
แม่นบ่แม่นบ่ตุ
แม่นบ่
นี่คอยบ่
ไม่ตู้ไม่ตู้ไม่คอยบ่ ไงค่ะ ในคอยไม่มีเดี๋ยวในคอย เออ
เท่าไหร่บ่อันอัน แม่พอตู้ เออเออ เอาเขาโดดเขาเดียวแล้วกี่ เราเมื่อเราอยากกิน ต้มหอย
อืม
ต้มหอยให้เรากินแล้วว่าแกงหอยแล้วเราเอาคำเข่าเราดูจิจ้ำกินน้ำมันนะ
อืม
เพื่อนมีตู้เด้ เพื่อนมีตู้ห้อยละ เออเพื่อนลูกไผ่เรา ไล่ตีลานแล้วแหละ <laughs> กินม่วงก่อน
มองไงอ่ะ
ควงไล่เติบได้ ไล่ตีแล้วละกันเราว่าชูเฮ็ดหยังไล่ตีลานเจ้าอ่ะ เราเราหูหนวกอ่ะ
มัน เขาตะกี้ยังไม่เลี้ยงงัวเลี้ยงหยังแต่บุญเพิ่นนะ
แล้วก็
เอาดีแล้วกัน
อืม
อืม ตื่นชุก ตื่นชุกแล้วปะ
เอาบ่เรา
น้ำเพื่อนยังมีอยู่นั่นน่ะ มีอยู่แล้วปะอุ้ย
เอามาแฮะ
อืม
มองอืม
มีแล้วปะ แล้วคิดเสือใครบ้าง
แต่มันเหี่ยวจังกิน ถ้ามันบ่เหี่ยวบ่ต้องกินเนาะ
อัน มาหยอกดีมันนะเพื่อนเรานะ พี่เด้อพี่เด้อ
ชุกบ่ได้บ่
ยังดูกำลัง
บ่
กำลังเขาว่าพี่เด้อพี่เด้อทำไมวะพี่นี่มีเรื่องอะไรเหรอ จะไป
ตู้ตกลงแอร์เพิ่นเปิดได้อยู่บ่
อะไรเหรอ
แอร์กรีน อัน บ่เอาอัน สร้างอันมาติดแอร์เพื่อนประจอยเด้ สร้างอันเดียวกันจ้ะกับชงเฮา เฮาว่าเพื่อนอันหมู่เฮาบ่ได้ทำบ่ ห่านได้ดอก ห่านน้องวิวดี้มาแล้วพวก
จ๊ะเอ
จ้าเอลูกสาวข่อยมาแต่บุญแล้ว
จ้ากัน ลงมาก่อนลงมาก่อน
โอ้จุ้ย เบิ่งแม่
ให้ยัง
แม่เห็นในคลิปนะตาลูกสาวเป็นอย่างเด้แม่ว่าใส่ฟิลเตอร์วะ
เฮ้ย <laughs> ชมแล้วลูกจู
ได้ลูก
ดึงขึ้นแล้ว
ได้ยังลูกได้ยัง
ให้แม่ท่องเลยไม่อ้วนไหมเละเสือ คือจ้ามันนี่คือจ้ากันลูก
เป็น อืมได้นั่นพร้อมเนี่ย
มา
อืมชิกุนพ่อ
พี่พี่ทุจ้า
ทุจ้าทุจ้ามงามเด้
มาไม่ปานให้
อืมทุจ้ามงามเด้ลูก
ทุจ้ามันทุจ้าไม่ท้องกัน
อ่ะจ้ะทุจ้าก่อน
นี่ลงมา
อืมตาลูกคอย
นี่ใครในบ้านนี่มือมีอะไรพอได้เอาว่าเป็น
กินฮอดปะกินฮอดแม่ปะ
รักว่าไม่ทองรักว่าไม่อุ่นไม่อุ่นรักว่าไม่อุ่น
แพงปะ
ได้ได้
ได้แล้ว
เออไป ให้บอกให้เออนะ
ตาน้องวิวเป็นยังโอ้ยแต่เขาใส่ฟิลเตอร์ตัว
ตกแล้วได้สุดมาขางนี้บ่
ปะจอยท่วงอ่ะตาน้องตาน้องวิวเป็นยังนี่วะโอ้ยเขาเศร้าใส่ฟิลเตอร์ได้นะวะบ่ได้แม่นได้นะวะ
ชื่ออะไรนี่
คันบ่ลูก คันบ่ตา
กินใส่มัน
กินใจมัน
สิ
กินได้แต่ กินแต่เคฟนี่ได้เนาะ
สั่งเปลี่ยนแต่นี่ได้ไปบุญ
เจ็บเจ็บ อีเสือ
อืมคิดว่าตัวใส่บ่เพิ่นตัวบ่เพิ่นใส่บ่ลูก
แซ่บบ่ลูก
จักพันนี่ ฮะ
จิ้มห้า
สิบห้า
แปดพันลูก
อืม
แปดพันโอ้ย
อันนี้ได้จักพันอันนี้นะอันนี้จักพัน
จักพันดูนี่ ฮะจักพันนี่ สองพัน อันนี้เลยค่ะ
ว่าไหมคะสองพันแจ้งแจ้งในสองพันน่ะสองพัน จักโลบิวจักโลก็บิวนี่บ่ บิวจักโลบิวนะ
จักโลลูก
วันไหม ชิมหะได้ได้เพื่อน
<laughs>
ไป
อ๋อนั่นบ่
อืม
บ่ลูก
ฮะ
แซ่บบ่โอ้ยัง
เหยียบเกี่ยวเฮ้ย
แซ่บบ่
กินหลายแล้วจุน้อยหลายโลแล้วฮะ
จักพันนี่นะ
ชิมไปชิมหาบ่ไปสิ
แปดพัน บ่ไหม
บิวจักโลบิวจักโล จักพัน จักพัน
จักพันนี่นะ
บ่
แปดพัน บ่ไหมแปดพัน โดย
ดูเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลยกินแล้ว อันนี้กินมะม่วง แซ่บอร่อย แปลกมินหึ่งหึ่ง อืม
กินฮอดแม่อยู่วะนี่ กินฮอดบ่แม่อ้วน
อร่อยไหมกินฮอต
กินฮอดบ่บ่กินฮอดเมื่อได้นี่ กินปลาแดกมินหึ่งนะ
เอาใจมันไหมบ่เอาใจบ่ เป็นไรเอา
อ๋อ
ขอบใจด้วยแม่ แม่บิวเอ้ยเอ้ยเลยเลยเอ้ยตกเลยเอ้ยตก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 มันกินเถอะบ่ในตามันแบบมันมันแบบมันอันนั้นเด้มันยังห้องยังสีตาสีตาพัง
แม่อยู่ไว้ มัน ตาปุ มัดจิกคนนะเอ้ยสามจุกเลยสามจุก
ป้อนด้วยเด็กหน้าเด็กหนังในท้องด้วยให้ไม่อ้วนมึงดู
เด้ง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 เนี่ย เอ้ยสั่งเลย
ในเสือกินได้นี่เออเด้งเด้ง
ไว้เสือกินเคฟได้นี่
มาไหมมาไหมมาไหม
เก่งแท้ ไว้เสือกินเสือสิกินเคฟเจ้านะลูก นี่นี่เสือสิกินนี่
ไว้ไว้มาไว้เอาให้เอาให้ประตูไป
เธอบอกสิ
กระตุ้นกระเดื่องเอาอีกแล้วเลย
บอก แม่นถ้าไปตะเก้านะเพิ่นเลือกเอากระตุ้นนี่ได้ถุงมันนี่นะถุงมันนะ เลือกดึงเอาเองนะ มาไว้ลูก มาแน่เสือฉันมากินของเจ้านะ
มาไม่ใส่มานี่
ไว้ไว้เสือฉันมากินนะนี่
แดนดูแดนมันในแก้มเพื่อน
ได้เสือ
ให้ซื้อให้
ไผซื้อให้อันนี้นะ ไผซื้อเคฟให้ล่ะ แขก ประตูซื้อบ่ลูก
ประตู เฮ้ยบิวจะเสือขาดเฮ้ย
คือใส่เสื้อขาดลูก
เวลาพวกไม่ได้อยากแก้เลยครับ
คนตาไผงามแท้
ไหวไหม
ฮะ บ่
อยากได้อะไรกินก็เราจ้าแล้วไม่ตีให้
ยายบอนว่าโอ้ยกินฮอดเด้อว่ะเพลงน้องวิวเด้อว่ะ
ไม่ได้ส่ง ไม่ได้ส่งหาไม่บอนเลย
อืม
อย่าแม่นะบัวบ้าง
ยายบอนว่ากินฮอดเด้อว่ะ
เลยไหมลูก
แวะไปเบิ่งน้องวิวแน่ว่าตาคือเป็นอย่างสั้น ลูกลูกก็ยังบ่ได้คิดว่าเป็นแค่ลูกคิดว่าน้องวิวใส่ฟิลเตอร์ว่ะ แล้วหัวอะไร
บ้านน่ะเป็นแห้งเรียมเรียมแดง
อืม เห็นอยู่ว่าเห็นแน่นะว่าอันประจอยท่วงอยู่ว่าตาน้องวิวเป็นหยังวะ ก็ได้บอกว่าเขาใส่ใส่ฟิลเตอร์ว่ะ <laughs> นึกว่ามันเล่น ติ๊กต็อก จน
พี่ไปเตอร์ข้างเดียวเลย
ฟิลเตอร์ข้างเดียว แล้วพอว่าแม่นอะไรเรียกกินลูกอันใบเตยมันนะ เรียกกิน เจ้าเดียวยังน้อยนึงอ่ะ มันเป็น เราบอกให้ซื้อยาหยอดตาเด็กน้อยมาใช้เรา
เลยเล็กน้อยแล้วผู้ใหญ่อยู่แล้ว
อืมอืมหมดหมดหมดเออหมดหมดลูก นั่งนั่งจับดีลูกนั่งจับดี
บ่เราไปซอย
โอ้ เจ้ากบ
ขายช่างหนังขมุกเลย
<laughs> ไม่ได้ขายแล้วกินอย่างเดียวนะวิว
เลยขายหนังขมุกเลย
ไม่ได้ขายกินอย่างเดียว อืม
คืออัน เป็นผู้บ่าวเพิ่นดินอยู่วัดแล้วผู้บ่าวมันอยากกินน้ำเว้ยมันกินน้ำ
ไป
ข้าไทย
บ่ ผู้บ่าวเจ้าบ่ลูก มีผู้บ่าวแล้วบ่ลูก เจ้ามีผู้บ่าวบ่
ตัวไม้ไว้สินะ
เจ้ามีผู้บ่าวเวียดบ่ลูก
เอาล่าวบ่เอาล่าวบ่คือเอาเบีย
เอาลาวบ่หรือเอาเวียด
ฮะ
เอาผู้บ่าวเวียดบ่หรือผู้บ่าวลาว บ่เอาจักดิ เอาผู้บ่าวฝรั่งบ่ เอาบ่ผู้บ่าวฝรั่ง
นู่นนู่นดู ไปดูฮะ
บ่เอาบ่ผัวฝรั่งบ่
บ่บ่เป็นเห็นนะฝรั่ง
ลูกบ่เตียงทองได้ผัวฝรั่ง <laughs> อีปึกได้ผัวฝรั่งบ่ <laughs> เนาะเตี้ย
นี่จะเป็นไอ้ปึกแก้ผมก็จะเป็นไอ้ปึก
สั่งเลย จังเลย <laughs> ยัง เกิดเกิดไปยังเห็นชุดนั่นอยู่เลยโดยโดยแม่โดยกินฮอดบ่ กินฮอดแม่บ่ฮะ
มดมด
โอ้หมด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 
จะถิ่มลงเห็นปะ
หมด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 บ่ลูกบ่
กินหม้อนี้เอาตัวนี้เอาหวานหวาน เอาบ่
อืมอันนี้เห็นนะ
ชนกัน
เจอกันก็แต่มือบุญบุ
ชนกัน แม่น
ก็แต่มือเพิ่นไปมื้อนั้นก็บ่ได้เห็นกันเลย แม่ก็ยุ่งตลอดบ่ได้มา
ทางนี้ก็บ่ได้ไปทางใด บ่ได้ออกไปหน้าเลยให้ตู้ไปให้มุ่งหลังกะซีก็บ่ได้ไปเบิ่งแล้วเลย
อืม หลังกะซีไปบ่ตัว
แม่ ทางข้าไปบ่เด้อ
อืม หลังกะซีเสียงเพิ่น
อ้าวแน่ผู้ลูกว่าเสียงดื้อแท้เลยพุ่นน่ะ
โอ้ลูก
ขึ้นประตูพุ่น
ลูกว่าเสียงขึ้นประตู
นั่นไหม
เดี๋ยวมันสิทับเพิ่น
นั่นไหม นะ เฮ้ย
ว่า
นะ
ยังลูก
นะ
ลูกบ่เสียง
เล่ากับช่างชื่อนะผัวกับเมียนะ
ลูกนะเสียง
คือหามาใส่กันนะว่าเลย
ลูกนะเสียง
ผัวชื่อล้มเมียชื่อเกี้ยง
ลมเกี่ยงดิ
อืมเอาแบบว่าตั้งหามาใส่กันดี
รังกะซีเถียงนาน้องวิว ไปหมดเลยบ่ลูกวะ
แม่นบ่ลูกจะไปหน้าเมื่อวานนี่
ไม่อ้วนโดน
เห็นบ่เถียงนาน่ะ
ไม่อ้วนโดนนั่งกราบแล้วไม่อ้วน ไปยังมันคำเลยสิไปนา
ป้ามาขี้ดูดป้าฮะ เอาแม่ตัดเด้อนี่แม่กินนี่เด้อ
ไปรถเจ้าไปหน้ารถแม่สิไปขี่มักตะลุด
แม่ตัดเด้อ
แม่สิไปขี่มักตะลุดปะถ้าเจ้าไปนา
ตัดเด้อ
มาดัก
ตัดเด้อ
บ่
ตัดเด้อแม่สิกินน้ำเลย ปั่นกันดีกว่า
งำ
มากินน้ำ
ไม่กิน
กี่ที่แท้นี่ไปไม่อ้วนไป
ไปไปขี่มักลุดปะ
ไปอยู่วัดเนาะอาเสียงมือ
น้องวิวบ่ให้กินน้ำ
นะ
น้องวิวน้องวิวบ่ให้ไป
กัดตัวนี้กัดตัวนี้จังแซ่บ
น้องวิวบ่ให้กินน้ำไปขี่มักลุดปะ
กัดตัวนี้ลูกกัดตัวนี้ กัดตัวหัวมันสิแซ่บนี่
ขี่ลูดก็
นี่ มันส้มทางนี้กัดทางนี้มันหวาน เออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หัวเลยชูบ ไม่ตัดเลย
กินทั้งนี้แม่บอกนะ เบิ่งทั้งหวานกัดทิพทั้งส้มมากัดกิน
หนึ่ง สอง
บ่
ที่ที่แท้นี่งูเกี้ยวในงูเกี้ยว เสียเออเตะงูก่อนนะ
เตะงูก่อนนะ
เอ้ยเก่งแหละเบิ้งจะเอางูคบขาเบิ้ง
เตะงูก่อนนะ เออ เตะงูก่อน อย่ามาเกี่ยวอย่ามาเกี่ยวข้อวิวได้ตีเตะงูก่อนวะ
เล่ลงมาเลยตัวใหญ่แค่ไหนเว้ยย่านดิ
ไหนไหนอยู่ก็คูดนี่มาเตะข้องูนะ
พอกหนาเลยอ่ะสำลีเป๊ะเป๊ะเป๊ะเต็มเลย
ไปอ่ะผม หาไป
เอาเว้นนี่กันนอนตื่นมาอีกไปน้ำไอ้น้ำไอ้ซักไงไง
นะวิว แม่เจ้าตัดคอนี่นะ แม่จะตัดเลย ตัดดูดกินนะ มาไว้มาไว้แม่จะตัดกินนะนี่ พอได้อุ้มไปเล่นมากุ้งไก่ได้ตี
เออเป็นงูวะเหรอ
อืม หายแล้วไปตีแม่
ขอเลย
อืม
ขอเลย
ขอก่อนขอก่อน
ขอพัฒนาขอกัน
ของวิวดิ
ขอ
แขวเพิ่นแขว
นี่เอ้ยขอนี่
แขวเพิ่นบินบ่
แม่แถววินแถวแดงเฮ้ย
อืม เอ้าบัดนี้ได้ตัวนี้บัดนี้
ตัดคอได้ตัวนี้เด้อแม่ตัดเด้อ
วิววิว อ่ะตัดเขา ถาม โอ้ยจิตีเขาบัดนี้ โอ้ยช่างเลย โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ไปก่อน
อยู่ในตู้ถ่าเด้อ
คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวทองคือเก่าเนาะไปแล้ว ที่เขามารับชมคลิปของสาวทองที่ประคามโฆษณาก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัสกุสุคนเนาะไปแล้วบ๊ายบาย กลับคำว่าสบายดี
สบายดีปาดุง
โดย